นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง ร้อนรักเสน่ห์พ่อหม้าย ตอนที่สิบสี่ บ้านหลังเล็กๆ ที่อยู่ทางด้านหลังของบ้านบิดา นั้นคือบ้านที่อบอุ่นของป้าเอื้อย ที่นี่คือที่ประจำของนาฏลดา ป้าเอื้อยให้ความอบอุ่นของเธอได้มากกว่าพ่อหรือแม่ที่เธอไม่เคยรู้ว่าอ้อมกอดของมารดา และอ้อมกอดของพ่อซึ่งจะมีอยู่น้อยเต็มทีสำหรับเธอ ป้าเอื้อยมีให้เธอเสมออย่างไม่เคยขาด อ้าว คุณหนูเนย ป้าเอื้อยซึ่งนอนเอนหลังอยู่บริเวณบ้าน มองเห็นคุณหนูของเธอ จึงรีบลุกขึ้นมาทักทาย ท่าทางของท่านกระฉับกระเฉงมากยิ่งขึ้น ก่อนเคยมีท่าทีที่หงอยเหงา ตั้งแต่ที่นาฏลดาออกเรือนไปจึงดูสดใสขึ้น สวัสดีค่ะป้าเอื้อย หญิงสาวยกมือไหว้ผู้อาวุโสกว่า ก่อนจะโผล่เข้ากอดท่าน เหมือนท่านเป็นมารดาคนที่สองของเธอ ท่านกอดเธอแน่น หอมแก้มหอมผมของเธอราวกับเป็นลูกสาวสุดที่รักอีกคน ก่อนจะชะโงกมองไปทางด้านหลังของหญิงสาว คุณเร เอ๊ ท่านออกคำไม่ถูกตามประสาคนไม่ได้ร่ำไม่ได้เรียน คุณเรนันโดค่ะ เขาทำงานนะคะ เนยก็เลยขอแวะมาหาป้าเอื้อย รู้หรอกว่ามีคนเหงาถึงได้มาหาไงคะ นาฏลดาทำเสียงอ้อนอย่างประจบประแจงอย่างที่เธอชอบทำ ท่านยิ้มอย่างอารมณ์ดี คุณเรนันโด ในที่สุดนางเอื้อยก็ออกเสียงถูกก่อนจะเอ่ยถาม เขาดีกับคุณหนูเนยของป้าหรือเปล่าล่ะคะ คุณเรนันโดเขาดีกับเนยมากเลยค่ะ ใจดีไม่ข่มเหง ให้ให้เนยรู้สึกกลัวเลย ป้าเอื้อยสบายใจได้เลยนะคะ หญิงสาวล้มตัวลงนอนตักของผู้สูงวัย และท่านก็ลูบมือ กับผมนุ่มๆของเธออย่างรักใคร่ ท่านถอนใจอย่างโล่งอกเมื่อได้ยินเช่นนั้น ถ้าอย่างนั้นก็นับว่าเป็นบุญของคุณหนูนะคะ ได้สามีดี ถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐ ท่านนึกไปถึงคนรักของท่านที่เคยถูกสามีทิ้ง สามีของ ป้าเอื้อยทิ้งขว้าง ให้เลี้ยงลูกชายเพียงลำพัง ซึ่งตอนนี้ลูกชายของท่านก็หายไป ไม่ยอมกลับบ้านมานานมากแล้ว และนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ป้าเอื้อยไม่ค่อยสบาย ที่ไม่สามารถติดต่อลูกชายได้ ท่านตรอมใจอยู่เงียบๆ และนาฏลดารู้ว่าเอกสิทธิ์ลูกชายของป้าเอื้อยเคยมาขอยืมเงินจากเธอ ซึ่งเกิดจากหนี้พนัน เธอไม่กล้าบอกเรื่องนี้แก่ป้าเอื้อย เพราะกลัวแกจะไม่สบายใจ และตอนนี้เอกสิทธิ์ก็ยังไม่กลับมา นาฏลดามองใบหน้าที่พอจะเอิบอิ่มของป้าเอื้อยยามเมื่อรู้ว่าเรนาโดของเธอเป็นคนดี เนยก็หวังให้เป็นอย่างนี้ตลอดไปค่ะ นาฏลดายิ้มเศร้านิดๆ เพราะตอนนี้เขาดีกับเธอหรอก แต่ยังไม่รู้ว่าพี่สาวต่างมารดาของเธอจะคิดการทำอะไรอยู่ อย่างไม่ค่อยสบายใจนัก แล้วนี่ได้ขึ้นไปเยี่ยมคุณพ่อมาบ้างหรือยังล่ะคะคุณหนู ยังเลยค่ะ เนยไม่อยากจะไปเจอแม่ใหญ่กับพี่หนิง ไปเยี่ยมท่านซะหน่อยสิคะ ดูเหมือนพักนี้จะกินข้าวได้น้อย คนรถมันบอกว่าท่านไปหาหมอบ่อยๆ คุณพ่อไม่สบายหรอคะ หญิงสาวตกใจหน้าตื่นๆ เธอรีบลุกขึ้นนั่ง รู้สึกตัวว่าตัวเองเป็นลูกสาวที่ไม่ได้รู้เรื่องของพ่อของเธอเลย เพราะนับตั้งแต่รับประทานอาหารเย็นกับบิดาคราวนั้น ก็ไม่เคยได้มาหาท่านอีก ทั้งที่อยู่ใกล้กันแค่นี้เองแท้ๆ และเธอควรจะไปกราบขอโทษท่านที่เข้าใจผิดท่านมาโดยตลอด งั้นเนยขอตัวขึ้นไปหาคุณพ่อก่อนนะคะ แล้วเนยจะลงมาแวะหาป้าเอื้อยค่ะ ดีค่ะดีค่ะ เดี๋ยวป้าจะได้ทำขนมเอาไว้รอนะคะ เธอยิ้ม เธอยิ้มได้อย่างน่ารัก เมื่อพูดถึงขนมก่อนจะหอมแก้มป้าเอื้อยทั้งสองข้าง ป้าเอื้อยใจดีที่สุดเลยค่ะ ท่าทางออดอ้อนไร้เดียงสาอย่างไร้จริต ยิ่งทำให้ยิ่งรักคุณหนูคุณ คุณหนูเนยมากยิ่งขึ้น นาฏลดา รีบขึ้นบ้าน พยายามเลี่ยงห้องที่มีเสียงคุยของสองแม่ลูก แต่เผอิญสองแม่ลูกก็ดันหันมาเห็นเธอเข้าเสียก่อน ชนทิชาจึงเบะปากอย่างหมั่นไส้ ดูสิคะ คุณแม่ คนบางคนมีผิวมีผัวรวยเข้าหน่อยก็จองหอง ไม่คิดจะยกมือไหว้ทักทายพวกเรา คงคิดว่าตัวเองวิเศษวิโสมากสินะ ระวังเถอะจะโดนผัวเขี่ยทิ้งอย่างกับหมูอย่างกับหมา ชนทิชาเชิดหน้าหันมาพยักพเยิดกับมารดา ท่าทางริษยาจัดเต็มเหมือนพวกนางร้ายในละคร วัวลืมตีนแบบนี้ละลูก พวกลืมกำพืชของตัวเอง ตกจากวิมานชั้นฟ้าเมื่อไหร่ แม่จะหัวเราะให้ฟันหักเลย หมั่นไส้นักเชียว นางเกลี้ยงสำทับแล้วขอลมขอแล้ง ทั้งริษยาทั้งเกลียดชังนางลูกเมียน้อย นาฏลดา ยืนนิ่งอย่างชั่งใจ ไม่ว่าเธอจะทำหรือไม่ทำอะไร แม่เลี้ยงกับพี่สาวของเธอก็ไม่ชอบอยู่แล้ว เธอจึงคิดภาษา ของเธอนั่นคือเดินผ่านมันไปเสีย ใครว่าอะไรมาไม่นานก็จะเข้าเข้า เข้ากับตนเองนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเธอจึงไม่จำเป็นจะต้องโต้ตอบ คุณพ่อคะ เธอเคาะประตูเบาๆก่อนจะเปิดประตูห้องทำงานของบิดา เธอเห็นท่านนอนหลับอยู่ที่เก้าอี้ ซึ่งบุนวมอยู่ในห้องหนังสือ หนังสือที่ท่านอ่านตกอยู่ที่หน้าอก เธอจึงค่อยๆเอื้อมมือไปหยิบออกมา วางที่โต๊ะข้างๆ นี่เป็นครั้งแรกที่นาฏลดาได้มองบิดาอย่างเต็มตา ท่านมีริ้วรอยแห่งวัยที่ดูร่วงโรยไปตามวัยมาก หญิงสาวถอนใจ อยากจะมีโอกาสได้ดูแลท่านให้มากกว่านี้ แต่บางครั้งเธอก็ทนแรงกดดันจากแม่เลี้ยงและพี่สาวไม่ไหว อีกอย่างเมื่อก่อนท่านก็ไม่ได้เลี้ยงดูอุ้มชูเธอเหมือนที่ให้ความรักกับชนทิชา นาฏลดาจึงมักจะน้อยใจผู้เป็นบิดาอยู่เสมอ เธอเห็นท่านกอดหอมพี่สาวของเธอทีไร เธอก็อิจฉา แต่ทว่าท่านกลับไม่เคยทำแบบนั้นกับเธอเลย จนเธอเก็บเอาไปน้อยเนื้อต่ำใจว่าพ่อไม่รักเธอ เธอเก็บเนื้อเก็บตัว ร้องห่มร้องไห้เสียอกเสียใจ แต่ไม่เคยออกนอกลู่นอกทาง แต่ก็มักจะอิจฉาพี่สาวต่างมารดาอยู่เสมอ อ้าว ยีเนย มาตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ชลาทิศ เอ่ยทักลูกสาว ท่านสะดุ้งนิดๆเมื่อเห็นนาฏลดา นั่งสูดจมูก แอบซับน้ำตาออกจากใบหน้าอิ่มเอิบ เป็นอะไรไป หรือว่าลูกทะเลาะกับคุณเรนันโด เปล่าค่ะ เนยไม่ได้เป็นอะไร ความจริงก็อยากจะห้ามใจไม่ให้ร้องไห้ แต่พอบิดาถามไถ่ด้วยความเป็นห่วง มันกลับทำให้นาฏลดายิ่งเผลอร้องไห้หนักขึ้น ด้วยความตื้นตันใจ หญิงสาวก้มลงกราบแทบเท้าของผู้เป็นบิดา เนยมากราบคุณพ่อค่ะ เนยกราบขอโทษที่เคยล่วงเกินคุณพ่อ จะด้วยตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจก็ตาม เนยอยากบอกคุณพ่อค่ะ ว่าเนยรักคุณพ่อมาก โธ่ลูกพ่อ ชลาทิศถึงกับหลั่งน้ำตาออกมา เมื่อเห็นลูกสาวก้มลงกราบแทบเท้าของท่านเช่นนี้ พ่อต่างหากที่ต้องขอโทษลูก พ่อขอโทษที่ไม่เคยทำหน้าที่พ่อที่ดีเลย สิ่งที่พ่อทำได้ก็มีเพียงแค่นี้ ท่านดึงตัวลูกสาวเข้ามากอด อ้อมกอดอบอุ่นที่เธอ แทบจำไม่ได้ว่ามันอุ่นมากแค่ไหน ต่างคนต่างร้องไห้เพราะไม่ใช่ว่าไม่รัก แต่เป็นเพราะปัจจัยหลายๆอย่างที่ทำให้ทั้งคู่เหินห่างจากกัน ไม่มีอะไรหมองใจกันอีกต่อไป พ่อรักลูกนะเนย รักมาตลอด แต่เพราะพ่อทำผิดพลาดไป จึงปล่อยให้ทุกอย่างมันเลยตามเลย และพ่อก็อ่อนแอ อ่อนแอเกินกว่าจะกลับไปแก้ไขมัน ท่านสารภาพผิดกับลูกสาว ท่านปาดน้ำตาบนแก้มอิ่มของเธออย่างอ่อนโยน เธอดึงมือของพ่อมากุมเอาไว้ จูบมือเหี่ยวด้าน ด้านด้านของท่าน เรื่องที่มันผ่านไปแล้ว ช่างมันเถอะค่ะคุณพ่อ เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ เธอบอกยิ้มยิ้มก่อนจะโผล่เข้ากอดท่านอีกครั้งอย่างโหยหา อารมณ์ความกระหายอ้อมกอดที่อบอุ่นของบิดาเหมือนอยากกระตุ้น พอได้กอด ก็อยากจะกอดอีกครั้ง อีกครั้งให้ชื่นใจจบแล้วนะคะ ร้อนรักเสน่ห์พ่อม่ายตอนที่สิบสี่ เป็นแบบนี้แหละ ทำใจเสียเถิด แต่งเองร้องไห้เอง นักเลงพอ <laughs> หัวเราะทำไม <laughs> ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ก็มันก็ตื้นตันนะเนาะ แบบ ลูกก็คิดว่าพ่อไม่รัก พ่อน่ะรัก แต่ว่าใจไม่แข็งพอ แล้วก็ไม่อยากให้เมียกับลูก ลูกคนโตแกล้งลูกคนเล็กเนาะ ก็เลยปล่อยปละละเลย แล้วกลายเป็นว่าปล่อยให้ลูกคนเล็กน้อยใจเนาะ เพราะคิดว่าพ่อไม่รัก ก็จนมาถึงตอนนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังเนาะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อ่า ขออภัยที่เกิดอุบัติเหตุขึ้น <laughs> คือถ้าใครเป็นแฟนนิยายตาก็จะรู้ค่ะ ตาก็เป็นแบบนี้แหละ เพราะว่ามือมันจับปากกาอยู่เนาะ เราคนเราอ่ะ มันเขียนอะไรลงไปเนาะ มันก็จะรู้อะว่าอารมณ์ที่เขียนตอนนั้นน่ะ มันเป็นยังไงเนาะ แล้วพออ่านขึ้นมามันก็นึกได้ถึงอารมณ์นั้นนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ แล้วก็ฝากชมผู้สนับสนุนให้ตาด้วยนะคะ ติดขัดติดข้องประการใดก็โปรดยกโทษแล้วก็ตากราบขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะสำหรับเพื่อนที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เอ๊ะ กดติดตามแล้ว เออ ถูกต้อง <laughs> แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง นี่แหละ เงอะงะงี้แหละ ตาเอง ตาต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าที่พูดก็ต้องอธิบายทุกคนเข้าใจนะคะ เพราะว่าตาไม่ได้เรียนเขียนมา ที่ตาเขียนทั้งหมดเป็นการอธิบายนะคะ เนาะ มีแค่ปากกา มีแค่กระดาษ อ่า ทำงานประจำเสร็จแล้วก็มานั่งอ่านนิยายทุกคน เขียนนิยายทุกคน แล้วก็อ่านนิยายทุกคนฟังนี่แหละค่ะ ขอบคุณไว้ล่วงหน้านะคะ ก็ฝากนิยายด้วยเนาะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ